สวัสดีค่ะพี่น้อง
อืม
พี่น้องจ้ามื้อนี้มากิน
กินเลยกินเลย
เนื้อย่างค่ะพี่น้อง เอ้ยเนื้อย่างว่าซั่น
เสียไม่ยินหรือเปล่า
ไม่ยังล่ะ
คุณแนว
หลายอย่างทั้งหมึกทั้งกุ้งทั้งไส้หมูทั้ง ข้อหมูย่าง นะพี่น้อง จะสิหันไปทางใดมันมืด
อันนี้ก็จะทำกุ้ง
ซิมิ
มาค่ะพี่น้อง
ซิมิซิมิ
มาต่อ
อันนี้ก็จะซีมีกุ้งนะเนี่ย
จัง
เอาบ่ซีมีกุ้งสดๆบ่ไอวิทย์นะกิน
หมุนกล้องเอ้ยหมุ นก่อนมาเลยจ้ะพี่น้องมากินน้ำกัน
อืม อืม
ฝุ่นโตป่วนพี่น้อง อ่า <laughs> อ้ำ
อืม
<laughs> โอ้ยไม่ให้ ไอ้กินกุ้งพี่น้อง <laughs>
กุ้ง
ฉลอง
กุ้งสด
สงกรานต์ย้อนหลัง
ฉลองสงกรานต์ย้อนหลังค่ะร่วมญาติ มา ตั้งกล่องกระบอกนี่เป็นได้ดอกมาเนี่ย ขออภัยนะคะ มืออื่นพอกันไหมคะเฮา
เอาก็สิหน่อยแต่
อ๋อ ย่างเหรอ
ตัดเอา ต่อกันเอา
บ่แม่น
ไปตัดต่อเองบ่ มันก็สิเก่งนะ
มา หมายถึงว่า
ต้องซื้อโน้ตบุ๊ก
เฮ็ดเองตัวทุกอย่าง
ซื้อโน้ตบุ๊ก
หมายถึงว่าตั้งกล้อง
อยากบ่กินหยังอยาก
เห็นแบบนี้นะ
ลุยน้ำเนี่ย
หืม หรือว่ากุ้งอะเพิ่นกินนะ
แกะกุ้งให้ลูกเนี่ย ลองเบิ่ง
เป็นเหล่น
มาค่ะพี่น้อง หลายอย่างมาเนี่ย
ท่าน
เอาอย่างต้องนุ่น
ไปครับ
นี่ค่ะเห็นเบิดเลย
มากินดิไหนมากินบ่
คนอย่าง
เอาผู้ซื้อกับจานหาย
ถ้วยก็บ่มีบ่
อันนี้ของใครวะ
เอา
ไม่เอา
ส่วนถ้วย
อันนี้ของใคร
เปล่าบ่มีบ่
บ่รู้บ่ทันได้เห็น ไป
มา
ต้องตัดซอส จอนจาน
อยาก
ปลาหมึกใหญ่ๆพี่น้องคน
เออเอามากหมดแล้วนะ
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อ
กินใกล้เคียง
จะเกินไป
เฮ้ยเอาอันนี้เพิ่น
ปลาหมึก
ปลาหมึกตัวใหญ่
โอ้ย
ต้องจิ้มอะไรพี่ซีฟู้ดเหรอ
ตาแซ่บค่ะ
อืมเยอะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดกับบ่ฟู้ดปานใดดอกบ่ค่อยจี๊ดจ๊าดพอปานใด
แซ่บแล้วเนาะ อืม
ผู้เพิ่นกินเผ็ด
อืมหวาน
โอ้ยดวงลมกำลังนุ่มค่ะ
จักสอนไผเป็นสอนไผ
ดวงลมดวงลม
ตะเกียบให้นะ ตะเกียบที่ใส่แล้วเอาให้นะอันแหละคู่นั่นแหละ
อัน
ไปจานที่นี้เลย
เดี๋ยวบ่ยากดอก พูดทางย่างก็อยากให้เบิ่งพี่น้อง
เด้ เจ้าไทยมันก่อนอาจารย์นะ
<laughs> เบิ่งมุมย่างพี่น้องเอ้ย อิหยังแน่หั่น ใส่หมูกับ
อืม
พวงนุ่ม หลายแห้งพี่น้องกินบ่เบิดหรอก
แจกเรียกก่อนนะ
มาเด้อค่ะ
ก่อนหยัง
นี่ยัง
ก่อนหอยอ่ะ
ได้ตาแน่ก็ขอโทษขออภัยค่ะ อยากให้เห็นหลายๆมุมนะพี่น้อง เห็นกันซุมือเราควายนั่น เบิ่งคนอื่นพุ่น
กินยาแล้วค่ะ
กินกุ้ง ส้มโอกินอะไรลูก
อ่ะ โอ้สอนเสือก็นั่นมากแต่ว่า
ฮัตตะไป
เจ้าแม่นะ
หาแหลกเลย เราบ้าง
เจ้าแหงไม่ได้ก็ได้
อ้าวเจ้าขั้วกับตอมเดี๋ยว
ยังบ่มีแก้วเลย
พี่โอ้ยกินอยู่
เอาแก้วมาเสิร์ฟ
แก้วมันขึ้น นี่น้ำมั้งวะ
น้อย
ตาสบาย
ตอม
อาดำอวด
เอาตอมครับ เอาแก้วมา
อาทาตอมมาทานไหนน้ำเนี่ย
กินด้วย
ทานเอาทานให้นะโอ้
ทาน ครับผม
แล้วก็ไปหยิบแก้วมาสอง เอาต้นหน่อย ครับผม
เดี๋ยวเอาบัตรไปมันมาเนาะสองคน
บัตรยังหรอ
บัตรเขาหมู่บ้าน
โอ้ยมาใส่เขาเปิด
นี่เรา
แค่ไหนก็ได้
บอกว่าหยิบบัตรมาผิด
ตรงไหนก็ได้
หยิบมาสองลูก หยิบเลยครับผมหยิบมาทีละอันก็ได้ อะตอมจะเอาแก้วไหนอะตอม เอาลง
หอย
ไปแบบ กินมาเลย
หอย น้ำพ่อยเด้อกินดิดีย่างมันกับว่าท่านกุ้ง
บงใหญ่แห้งพี่น้อง
นี่ไม่ค่อยได้กิน
กินน้ำดอง
ถ่าย
น้ำเพชรก็กินบ่สูน้องได้เข่าก็ได้
ถ่ายไกลๆกัน จะได้เห็นได้มุม
เกาหลีเขาเฮ็ดใช่ไหม
เอา
เฮ็ดจังไหน
จาน
เอาใส่ยังไง
ไข่ได้เลย
เอาไปใส่กับไหนก็บอกคือ
เอา
นี่แหละค่ะ
นี่เหรอ โอ้รับแต่ว่าข้าง
กุ้งลูกกุ้ง
มาท่านในครัวพี่น้องย่างอีก2คน
หมึกกุ้ง
นั่งไปซื้อของอยู่
กุ้ง
เว้ยสุกเลย
นี่หมึกกุ้งเกาหลีก็ได้จังสิ
มาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง เบิ่งถาดพักเป็นถาดบักใหญ่ ส้มโอทำอะไรลูก
ถุง
กุ้ง <laughs> ว่าแม่นกุ้งได้กุ้ง ชมโบทำอะไรคะ ชมโบทำอะไรคะ
ไหนกุ้งลูก ไหนกุ้งคะ ไหนไหนไหน
ลง
ไหนชี้ให้ดูหน่อย
กุ้งล่ะลูก
เอา
ไหนชี้ให้ดูหน่อย
มาจ้าพี่น้องกินน้ำกันเด้อจ้า
เออไหนชี้ให้ดูหน่อยแล้ว
หอนกระดาษ
ใส่ถ้วยเดี๋ยวมันถ้วยการจะมีเป็นตะวันอยู่
เดี๋ยว
เอาไปผัดชาผัดกะเพรา
ด้วย กินเมียงเด้อ
น้ำจิ้มมันเกิด
เมียงหมูเมียงมึกด้วยกันแบบนี้
อะไรมา
โอ๊ยมันก็หนัก
หยาบบอก
เป็นขาตั้งกล้องให้เริ่มจังสะใจพี่น้องเห็นได้หลายมุม
สงสัยหมดตก
ที่หนัง หน่อย
เส้นในขยะ
เอออันนี้
อ้ำ
ต้องเป็นแก้วกลม
ไปใช้แล้วสองคนมา แต่ตังมา
หาแล้วเลี้ยง
ในหอยลูกในหอย ในหอย
ครับกุ้ง
หอย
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 ในหมึกลูกหมึกหมึกอยู่ไหนคะหมึก ในหมึกของหมึกใครคนจะกิน
อันนี้หมึก ในกุ้งด่ะ ฮะ
โอ้ยตำเด็กก็มาก่อนกับข้าวเหนียวตำมาแม่ป้อนข้าวมา
เดี๋ยวกิน
กินข้าวเหนียวไหมลูก
ไปแล้ว
หอย
หมึก
หมึกอยากกินอะไรบอกแม่นะคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกลูก โอ้ยหลายแห้งพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดหรอกค่ะ ทางนึงกำลังอยาก
นี่ถือว่าเขาเจ้า
แม่นี่ แค่หอยก่อน
ว่ามันก็
เป็นไข่บ่
เฮ็ดไร
ประเภทย่าง
อันนั้นตัวเขียนกับมีอยู่
แม่นะ
ทะเลนี่วัน
ตอนนี้พูด
มีแต่ย่างกับย่าง
ครับ
จะสิกิน จะสิกินเบิดเด้อบ่ย่างอย่างเดียว
วิทย์มันแข็งว่าเราวิทย์
มันหวานมาก
ย่างยังได้ครับ
เขาจะทาน
อัน
ครับ
อันนี้นะ เอาลง
อยู่ก็อยู่เด้
เออในห้องที่มีความเย็น
ผู้ใด
มาค่ะ
แล้วคนไป
ยั่งก็ยั่งผู้ใดตาย
พี่น้อง
โฮมกันมันจะ
ก็ตายจักหน่อย
เชื้อมันจะทำงาน ตอนนี้มันมีเชื้อไว้ทุกคน
บอกเรื่องโควิดได้เด้อพะเนี่ย
บางคนเป็นจนเศร้าเอง
อืม
ยังบ่รู้เลยว่าเจ้าของเป็นเขาว่า
ทุกมื้อนี้มันมีเชื้อทุกคนแต่ว่าเชื้อ มันสิ active ได้ญ้อนคนมาโฮมกัน
คน
อีหลี
สภาพแวดล้อมมันก็ปรับไปเองอะ แต่คือจังไข้หวัดใหญ่ตะกี้แหละ เขายังตายนะ
เออมันมีเชื้อทุกคน
อันนี้ เริ่มเชื่อปกติ
ที่ว่าโรคห่ากับไข้หวัดใหญ่นั่นตัวเห็นบ่
โลก อ่านโลก วันละโลก
มาพี่น้อง
ที่ว่าเป็นวัณโรคก็สิตาย
ยังอีกอันหนึ่ง
แต่ว่าบ้านเรามันดีมันร้อน มันก็เลยเชื้อมันไปได้บ่ไกล
เฮ็ดอยู่บ่
มันก็
ซื่อๆวะ
ฮะ
ลดความแข็งแรงลง
มันเผ็ดอ่อนๆ
เริ่มมาใหม่แล้ว
เออ
ไปไสมาเจ้าไปไสมา
เรื่องซื่อๆเลยนี่
แม่นบ่
มันเผ็ดอยู่แต่มันบ่ปานใด
เฮ็ดบ่ล่ะ
เผ็ดบ่ล่ะ
บ่เผ็ดอยู่
ยังมันตอบอยู่บ่เผ็ด
อุ้ย
บ่พริกหน่วยแหม ไปไว้เขา
ไม่อย่า
อืม
แม่นบ่ล่ะ
มาเด้อ
อย่าว่าเด้อ พริกหน่วยแหม
ไปไสบ่ได้ไปหาไสมีแต่ไปหาปลาซื่อ
ให้เรายำดู
ไม่
ไม่
แม่นบ่เผ็ดแม่นน่ะเด้มี
บ่เผ็ดได้เลยบ่
แต่ข่อยเป็นหวัดเป็นไอก็ยังเป็ดเนาะ
เผ็ดอยู่
แรงจัดแรงจัด
เข้มเอิ้นสมบ่
มาทันนะมั้งดิฮะ
บ่ทันละมึงดู
บักนาวก็ได้
เออบักนาวรสเปรี้ยว
บักนาวก็ได้
โอ
ไป้เอา
ยกูละ
ไปแม่
ไปเทสดูมันบ่เปรี้ยวเลยมึงอะ
เงือด
ไปแม่ เฮ็ดแม่
เบิ่งละเด้อมันเว้าเจ้าเอง
พากันย่านโควิดเด้อพี่น้องวันนี้
บ่แม่น
ไม่ได้รสอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ต้องบ่ได้กินก่อนครับ
ได้กินบ่
อย่าดองมึงดู
ไปกินบ่ล่ะ
หอมบ่
ได้
ได้กินหอมกินอีหยังบ่
แต่ว่าเมาไว้แล้ว
บ่เพิ่นนั่ง
ถ้าพวกนี้เป็นเมาไว้บ่
กินหอยบ่
อยู่ทางพัดลม
แต่เราขาวเมียน
หอยบ่มีกินเนาะเอ้ย
ฮะ
หอมก็บ่หอมมันก็
ขวดใหญ่หน่อยนึง
เราขาวมาเบิ่งดู
ซื่อๆเลย
หอมกับบ่หอมมาสั่น
เมียแก่เนี่ย การกินเหล้าว่าเมาอะครับจังเป็นแผล
เออ
แมน
คือสิว่า
มันก็สิเมาอยู่หั่นนะ
เอาเมาในหนา
แต่มันสิบ่ขม
บ่เมา
แดง
บ่มึน
บ่เมา
บ่มันมาเว้าดอกซ้ำนี่ ไปโลด
โอ้หนวดมัน
พากันย้านโควิดเด้อบาดนี้
เกียร์เกียร์จัก
พ่อกัน
ผู้หนึ
บวง
พ่อกันพ่อกัน
งว่าบ่ได้กินหยังบาดนี้
เหมือนไงมันเนาะ
เอาพริกไหม้กัดด้วยตรงนี้
อยากไปห้อง
เอาของอีหลีด้วยคนเป็นน่ะ
เป็นดอก
บักนาวก็ได้
มันกินพริกเป็นถุงเลยอ่ะ
ปานนั้นพุ่นบ่
เออ
มันบ่รู้สึกหยังเลยรับรสบ่ได้
หอมแดง
อืม
บ่ได้กินหยังเลย
ว่านกินมะม่วงก็สมอยู่ดอก
เมื่อวานแหม
หนูว่านเด้
เมื่อวานเด้
หมู่บ้านมันทันได้ออกฤทธิ์ว่าเด้
เออเหมือนมันมื้อนี้เด้ อย่าว่าเด้อ
ขีดข้อหมูย่าง
เกือบย่างเดียวอะไรเนี่ย
เติมเดียวเทเลย
บ่ คันมีอาการก็ต้องกักตัว
อ่ะมึงดูสิหมูมึงดูได้รสชาติบ่หั่น
ซิมึงดูฮ้อนบ่
หอมวะ
กล่องนี้เลยอยู่กัน
อันดับแรกหอมวะ
ดมมึงดู หอมบ่ดมมึง
โอ้หอมเด้อ
กล่องนี้เด้พี่น้องเห็นท่านในอย่างอีก
กำลังว่ามันซื้อๆอยู่ได้บ่ได้กินเด้อ
มันอยู่เหนือลมเนาะสิไปกินแต่ว่าลมเป่ามาทางพี่
มันลบมันกระทังเลยพี่เออ
อันเว้าเรื่องได้กินน่ะมันบ่ได้กินดอกแต่เวลากินน่ะมันได้รสชาติบ่
ก็ดีได้อยู่ล่ะ
แต่ถ้าคนนั่งอยู่นี่ก็ยังบ่มีไผได้กินลมมันเป่าออกไง แต่ว่ายัง
ไปกินอยู่ได้ดัง บอนเฮ็ดบอนเดี๋ยวนี้
ไม่
พี่น้องข้อหมูย่าง
แม่น
เฮ็ดได้ดิบ่
แม่นนี่ก็
นะ จ้ามันก็แซ่บป่ะนะ
แซ่บไป
ว่าสิว่า
บ่ซื่อๆบ่นัวบ่เค็มบ่หยังบ่รู้หยังเลย
ว่าสิว่า บ่ได้มักเนื้อบ่
เฮ้ยไม่ คือว่าแนวนั้นมาดิไม่สู้
ว่าคืออะไร
ซื่อๆเอาอีหลี
เอาบ่ตลกเด้ ไปแม่บักนาวแม่
บ่ เป็นก็เป็นแค่นั้นตัวพี่เอ็ด
เดี๋ยวนี้
มันเป็นแต่เนาะเฮ็ดจังไดเนาะคันมันเป็นก็ดี
เอาก็กักตัวสิได้ฮู้สิได้กักตัวสิได้ไปรายงาน
เป็นก็เป็นผู้ดีแหละเบิด3เบิด4 ใบสำนี้ละจ้าพี่น้องคลิปนี้เรื่องโควิดเข้ามาเลยเด้อบาดนี้
ทดสอบเด้บักนาวก่อนเด้ ว่า
แต่บังหน้าไว้ หลักฐานนี่ผู้ใดในวงนี้
น่าเกลือเกลือเกลือเข้มๆเหมือนกัน
ไป
มึงนั่งกินเกลือให้แล้ว
ไปสำนี้ละจ้าพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ